ค่ะคุณหมอคะถ้าพูดถึง Medical Hub ของไทยเนี่ยเรามองว่าเรามีภาพรวมและการเตรียมความพร้อมของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับแน่นอนครับว่าจุดมุ่งหมายของประเทศไทย มุ่งหมายที่จะเป็น Medical Hub เป็นคือเมืองหลวงสุขภาพโลก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เองตรงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของประเทศรวมถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนพัฒนาที่ 13 และเรามีนโยบาย
ค่ะ
Medical Hub ซึ่งมติครม.มีมติเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2559 ครับเห็นชอบยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติในระยะ 10 ปี ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2569
ค่ะ
ซึ่งส่วนนั้นเองจะมีนะครับคณะกรรมการอำนวยการนโยบาย Medical Hub โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวเป็นประธานในขณะนี้ครับ
อืมค่ะก็ร่วมกันทั้งสองกระทรวงนะคะสาธารณสุขด้วยการท่องเที่ยวด้วยแต่หลายคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า Medical Hub เนี่ยอาจจะพูดแค่เรื่องสุขภาพแต่จริงๆมันไม่จำเป็นแค่เรื่องสุขภาพ
มันกว้างขวาง
อืม
ถูกต้องครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ ในเนื้อของ Medical Hub ชื่อมันอาจจะชื่อว่า Medical Hub แล้วเรามองว่า
ค่ะ
Medical คือเฉพาะการแพทย์
อืม
แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ Medical Hub คือการกินดีอยู่ดีจิตใจดีนะครับซึ่งในส่วนนั้นเองเราจะแบ่งเขาเรียกว่ากลุ่มของ
ค่ะ
Flagship นะครับที่จะเดินเข้าสู่เข็มมุ่งของ Medical Hub จะมีอยู่ทั้งหมด4 Flagship ครับ
ค่ะ
Flagship แรกแน่นอนชื่อมันตรงไปตรงมาคือ Medical Service Hub ซึ่งส่วนนี้คือการรักษาพยาบาลโดยสถานพยาบาลอันนี้ชัดเจนทุกคนเข้าใจ
ค่ะ อืม
ส่วนที่2นั้นเราเรียกว่า Wellness Hub นะครับ Wellness Hub คือ
อืม
กินดีอยู่ดีจิตใจดีสุขภาพดีซึ่งส่วนนี้สามารถดำเนินการได้ทั่วทั้งประเทศไทยทั้งหมดที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Wellness Hub นะครับส่วนที่3ที่เป็น
อืม
Flagship คือเราเรียกว่า Product Hub ซึ่งส่วนนี้ก็คือสมุนไพรไทยที่เรามีชื่อเสียงอยู่ในระดับนานาชาติ
ค่ะ
ที่สามารถทำเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งใน นะครับสิ่งที่ใช้อยู่ในพื้นที่จนกระทั่งมีการส่งออกในนานาชาติและสุดท้ายครับเราจะเข้มแข็งอย่างเดียวทั้งหมดไม่ได้ถ้าเราปราศจากซึ่งการเรียนรู้ที่เราเรียกว่า Academic Hub ศูนย์การเรียนจะเป็นตัวช่วยผลักให้ทั้งหมดของประเทศไทยเป็นเมืองหลวงของสุขภาพโลกครับ
อืม อืมอันนี้คือ ข้อหลักๆที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เราเนี่ยเป็น Medical Hub นะคุณหมอแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเรามาเช็คตัวเองเนี่ยเราทำได้ทุกข้อหรือว่าผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ครับอย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เราเดินตามนโยบาย Medical Hub มาครึ่งแผนครับคือ 5 ปี
ค่ะ
นะครับถามว่าสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนจะมีอยู่ 2 ประเด็นครับคือ Medical Service ซึ่งส่วนนี้ไทยเรามีชื่อเสียงมากๆนะครับชื่อเสียงจากไหน
ค่ะ
Medical Tourism Association จัดอันดับให้เลยนะครับว่า
ค่ะ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ของไทยคือได้อันดับ 5 ของโลก
ค่ะ
นะครับซึ่งส่วนนี้นะครับเป็นสิ่งที่ชัดเจนและส่วนที่2ครับคือเราเรียกว่า
อืม
Wellness Hub
ค่ะ
นะครับซึ่งคนชาวต่างชาติทุกคนอยากมาใช้ในส่วนของกินอาหารอย่างไทยอยากมาใช้ในส่วนของการท่องเที่ยวแบบไทยและอยู่แบบไทยอันนี้คือมีความสำเร็จนะครับและส่วนถัดมาที่จะเป็นปัจจัยที่เราจะต้องยกระดับกันเพิ่มสูงขึ้นคือ
ค่ะ ค่ะ
Product ครับแล้วก็ Academic ครับให้ได้ครับนี่คือสิ่งที่ความก้าวหน้าที่เรามีอยู่ผม
อืม ค่ะ
อยากจะเรียนเป็นข้อมูลเพิ่มเติมส่วนนี้นะครับว่าภายใต้สถานการณ์โควิดที่ยากลำบากในทั้งประเทศตั้งแต่ปี
ค่ะ
2563 ถึง 2564 ซึ่งขณะนั้นเองการท่องเที่ยวของเราซบเซาอย่างเป็นที่สุด
ค่ะ
นะครับแต่ภายใต้การท่องเที่ยวซบเซาอย่างเป็นที่สุดนั้นรายรับของการที่เรามีนะครับผู้ป่วยจากต่างชาติเข้ามารักษาพยาบาลในประเทศไทยในปี 2564 ที่ยากลำบากนั้นถึง 11,903 ล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งส่วนนี้เองเป็นตัวชี้บ่งว่าภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากปิดประเทศเรายังสามารถมีรายรับเข้าประเทศจากปัจจัยส่วนนี้ครับ